สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพามาชมบอนดำสายพันธุ์โคโลคาเซียค่ะ เขาเป็นบอนดำสายพันธุ์โคโลคาเซียที่ปลูกง่ายและเลี้ยงง่ายค่ะ โตไวด้วยค่ะ การปลูกของเขาเราจะปลูกแบบแห้งก็ได้ หรือปลูกแบบน้ำใส่น้ำเต็มกระถางเขาก็จะโตไวมากๆค่ะ นี้เราจะพามาดูการเลี้ยงบอนดำให้โตไวและต้นงามสวยมีเสน่ห์ค่ะ พื้นใบของเขา เขามีพื้นใบเป็นสีดำค่ะ ส่วนกระดูกของเขาก็เป็นสีดำค่ะ ใบของเขาสีดำเข้มเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บอนดำแบล็ครันเนอร์ค่ะ เขาอยู่ในสายพันธุ์โคโลคาเซียค่ะ เราจะเลี้ยงบอนดำได้แบบแห้งและแบบเปียกค่ะ ส่วนต้นนี้เราก็เลี้ยงบอนดำแบล็ครันเนอร์แบบแห้งค่ะ เราเลี้ยงแบบแห้งเขาก็โตไวและต้นสวยมากค่ะ ใบของบอนดำแบล็ครันเนอร์เขาสีดำมากๆเลยค่ะ เขามีสีดำเข้มและโดดเด่นมีความสวยงามมากค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาก็ด้วยการแตกหน่อค่ะ หรือการออกไหลค่ะ เมื่อเขาออกไหลหรือออกหน่อเราควรจะนำเขาไปชำกับขุยมะพร้าวค่ะ เพื่อให้เขาออกรากและเราค่อยนำไปปลูกค่ะ บอนดำเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายมากและโตไวมากค่ะ ส่วนดินที่จะมาเลี้ยงบอนดำต้องเป็นดินที่ร่วนและโปร่ง ดินที่มีอินทรีย์วัตถุมากๆค่ะ เขาจะแตกรากไปได้ดีมากค่ะ เขาจะแตกรากได้เร็วค่ะ การที่เราปลูกบอนดำเราควรจะต้องหมั่นดูแลและรักษาเขาค่ะ เพราะแมลงเขาจะลงง่ายค่ะ แมลงก็มีจำพวกเพลี้ยอ่อนลายแดงเพลี้ยไฟ สำคัญมากๆค่ะ เรื่องแมลง ถ้าเราเห็นแมลงลง เราควรจะนำสมุนไพรมาฉีดให้เขาค่ะ ถ้าเราไม่ฉีด เขาก็จะมีใบที่ไหม้และเหี่ยวค่ะ ต้นเขาจะไม่สวยและแคระแกร็นได้ค่ะ โตช้าด้วยค่ะ บอนดำเราจะเลี้ยงไว้เพื่อประดับบ้านเป็นไม้ที่มีความสวยงามมากค่ะ เมื่อเขาโดนแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ใบของเขาก็จะอมม่วง มีความสวยงามมากๆค่ะ บอนดำแบล็ครันเนอร์ค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้ประดับสวยงามค่ะ การให้ปุ๋ยเราควรจะให้เดือนละครั้งก็ได้ค่ะ ให้ฮอร์โมนเราก็ให้เขาบ้างค่ะ บอนดำแบล็ครันเนอร์ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายมากค่ะ เผลอแป๊บเดียวเขาก็ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นสูงทีเดียวค่ะ เราปลูกไว้ ถ้าเราจะปลูกเพื่อขยายพันธุ์และขายต่อก็ดีไม่น้อยค่ะ หน่อและไหลของเขาจะแตกไวมากค่ะ บอนดำเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่น่าปลูกมากๆค่ะ บอนดำแบล็ครันเนอร์ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มารับชมคลิปนี้ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ